ผมก็เลยในแบบที่คุณจะต้องปีนเขาครับ และความน่าสนใจของมันก็คือ ว้าว ว้าว ปรับ Depth of Field ได้ด้วยโถเอ้ยใช้ได้เหมือนกันดีแล้วนี่ <laughs> แบบเราจะปีนภูเขากัน มันต้องเป็นการปีนภูเขาที่สุดยอดมากๆเลยดูกระเป๋าของผมสิกระเป๋าของผมพร้อมแล้ว <laughs> ผมพกกระเป๋ามาแค่นี้ที่ผมท่องโลกมาหญ้าขยับด้วยอย่างพริ้ว <laughs> อย่างพริ้ว มีคนไทยอยู่ในนี้ด้วยนะครับ มีคนไทยค่อนข้างที่จะสนใจแมปแบบนี้นะ ผมเห็นในตอตอนะครับ ใช่ ผมเห็นในตอตอแหละว่ามีคนไทยแวะเข้ามาด้วยเนาะ พูดพร่ำทำเพลงมาก เราไปหยิบกระเป๋ากันดีกว่าครับ เฮ้ย กระเป๋า ในขณะที่เดินอยู่นี่ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ให้กันด้วยเนาะ ไป เดินไปกันดีกว่า ไปกันเรื่อยๆเลยครับ ท่องธรรมชาติครับ ผมจะให้คุณเห็นทั้งหมดที่เขาสร้างมาเนาะ ว้าว บรรยากาศดูดีครับ ชิลมากๆ สักครู่นี้ครับผมขอปรับเสียงสักครู่เนาะ คลิปนี้ผมจะไม่ใส่เพลง ambient อะไรทั้งนั้นนะครับ ให้คุณได้ยินเสียง ambient ของแบบนี้เนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกสงบ โล่งใจ <coughs> ผมต้อง roleplay เป็นคนปีนเขาจริงๆใช่ไหม ได้เลยมาครับ 5 4 3 2 1 สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเขาทาราลงอะไรนะ <laughs> แค่ชื่อภูเขาก็ลืมแล้ว <laughs> แค่ชื่อภูเขาก็ลืมแล้ว ไปเราผมกำลังข้ามแม่น้ำอยู่ครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างที่จะน่าว่ายเลยทีเดียว เราสามารถที่จะว่ายน้ำได้ด้วยนะ ดูสิ เราว่ายไปนะครับ <laughs> คุณดูปลาพวกนี้สิ มันว่ายเป็นระเบียบมากๆเลย <laughs> ผมไม่เคยเห็นปลาฝูงปลาที่ว่ายเป็นระเบียบขนาดนี้มาก่อน ปลานี้จะอยู่แค่ในอินโดนะครับ คล้ายๆกับปลากระพงบ้านเรานั่นเอง แต่ปลาบ้านเขาน่าจะว่ายเป็นระเบียบมากกว่าเรา มาก็ฮาแล้ว เขาคงไม่คิดหรอกว่าจะมีใครลงน้ำมา ผมเช็คหมด <laughs> ผมเช็คหมดอะขอให้ฟังขอให้ฟัง เดี๋ยวค่อยเดินไปนะแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยเดินไปนะแป๊บนึง เรามาสำรวจน้ำในฝั่งนี้กันนะครับ น้ำใน <laughs> เจอปลาฝูงปลาอีกหนึ่งฝูงนะครับ ที่ว่าปลากระพงเนาะคล้ายๆปลากระพง แต่ผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นปลาชนิดอะไรเนาะไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ขออภัยไปอย่างยิ่งเนาะเป็นปลาที่ว่ายเป็นระเบียบนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับปลาหนึ่งแชะนะครับทางผู้พัฒนาได้ทำไว้แล้วก็อนุญาตให้ผู้คนได้สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาถ่ายกันได้นะครับ เอ้ยทำไมข้างบนมีน้ำข้างล่างมีน้ำอีกรอบวะเอ๊ะ เอ๊ะตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ ที่อยู่ของมนุษย์บาดาลนะครับ อาจจะเป็นชาละวันก็เป็นได้ใช่เป็นถ้ำของชาละวันจะแยกเป็นมิติที่แยกโซนน้ำกับพื้นดินอีกรอบหนึ่งเดินขึ้นไปเนี่ยคุณจะเกิดการว่ายน้ำครับเป็นมิติหวนกลับครับ ไสยเวทย้อนกลับ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แซวเฉยๆก็แมพเอาทำออกมาสวยดีโธ่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกคนเลยครับ ทีมงานเนี่ย <laughs> ขึ้นไงวะมันโดดไม่ได้ขออนุญาตนำทุกท่านกลับสู่เส้นทางปกตินะครับปกติเนาะถ้าคุณจะชมธรรมชาติ คุณชวนชมในเส้นทางที่อยู่ณตรงนี้เนาะแล้วทำไม มันทำเพื่ออะไรปีนยากยังไงชันยังไงเฮ้ย ภูเขานี้ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับระวังข้อเข่า แล้วก็กรุณา ถ้ามาปีนที่นี่กรุณาใส่รองเท้าด้วยนะครับรองเท้าแตะนะครับ <laughs> ปีนเขาอะไรก็ใส่รองเท้าแตะวะโอ้ย เดินขึ้นมาเหนื่อยครับต้องดื่มน้ำนิดนึงแสบคอเลยครับทำไมเดินแล้วแสบคอผมไม่เข้าใจตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่ขายน้ำขายอาหารนะครับแต่ว่าเหมือนว่ายังปิดอยู่เนาะ ในจุดแรกยังปิดอยู่คุณดูเขานั่นสิ สุดยอดไปเลยคุณว่าไหม โอ้ พระเจ้า มันช่าง เป็นมิตร <laughs> ถ้าให้รีวิวภูเขาลูกนี้นะครับเขามีความ <coughs> เป็นมิตรครับ มีความขี้เล่นครับ เอาแต่ใจเอาแต่ใจ <laughs> พี่กูแต่มีเสน่ห์บางอย่าง ใช่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์บางอย่างครับใช่ใช่ใช่แล้วก็มีความเป็นมิตรด้วยยังไม่เลิกเป็นมิตรด้วยดูบ่อยดูเยอะเกินนะแล้วใครเขาว่ากางเต็นท์อะไรตรงนั้นวะ <laughs> มันทุ่งนาไม่ใช่เหรอ มีใครไปเดินเขาบ้างไหมฮะเคยไปไหม ผมเคยนะ เหนื่อยอย่าไปนะ <laughs> แต่ถ้าอยากท้าทายแล้วก็ ออกกำลังกายไปด้วยแนะนำปีนเขาครับแล้วก็ใส่เสื้อใส่ผ้าให้มัน รัดกุมนิดนึงคุณต้องใส่กางเกงด้วยนะครับคุณจะไม่ใส่กางเกงแล้วเดินเขาแบบผมไม่ได้นะใช่อันนี้แนะนำเลยว่าคุณต้องใส่กางเกงเวลาเดินเขานะครับตรงไหนก่อนสาระกี่โมงแบบนี้เราไม่สามารถวิ่งได้ไม่มีอาการหิวน้ำหิวอาหาร energy หรืออะไรทั้งนั้นเพียงแค่เดินชมธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ทีนี้ผมจะพาคุณมาดูตรงนี้นิดนึงครับ <laughs> เดฟแบบเดฟอยากต่อยผมแล้วแบบเดฟกำหมัดเลยกูให้มึงเดินทางนู้น มึงก็ชอบแวะ ตรงนี้คงไม่มีอะไรเนาะคงไม่มีอะไร เช็คลงไปเช็คในคูน้ำอ่ะลงไปเช็คหมดอ่ะผมหลอกแล้วผมเช็ค หมด ผมเช็ค <laughs> ผมเช็ค เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปนะครับ ผมจะบอกว่าอย่าลืมเอากระเป๋ามาด้วยนะครับคนข้างหน้าตรงนู้นน่ะเขาไม่เอากระเป๋ามาคุณจะเห็นว่ากระเป๋าเขามีระบบAir Wave ครับ Air Wave เวลาคุณนอนลงไปเนี่ย <laughs> จะเล่นมุกแล้วแต่ขำเองจะไม่ทันเล่นเลย <laughs> เล่นเองขำเองไม่แบ่งคนดูเลย ลืมผมแบ่งลืมแบ่งคุณโดดทำไมเดินแล้วแสบคอจังอะผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยจะบอกคุณว่ากระเป๋าที่ผมเอามาด้วยเนี่ยมันมีระบบ Air Flow เอ้ยเมื่อกี้ Air Wave บอก Air Flow มันไม่เหมือนกันปะ Air Wave นะครับถ้าคุณนอนไปเนี่ย ระบบอัตโนมัติจะทำ
ไม่อยู่
ให้คุณเนี่ยลอยตัวอยู่ครับแล้วก็ คุณสามารถที่จะลอยไปข้างหน้าได้เนาะใช่แล้ว
มึงมาใกล้ๆมันไม่ได้ยิน
ไกลแล้วครับไกลแล้ว
<laughs>
แกล้งเล่นนะครับแกล้งเล่นโทษทีโทษทีเขาบอกให้มาใกล้ๆผมก็ตอบผมก็อยู่ใกล้เลยเนี่ย <laughs> ไปครับเดินกันต่อครับ <laughs> เสียงผมเป็นไรอ่ะ ไม่ไหววะคุณผมขออนุญาตนั่งพักตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึง นั่งกันไหนวะ มีนั่งไหม นั่งครับนั่งยองด้วยขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับโอ้ย เดินมาไกลเหนื่อยจริงๆคนน่าจะเดินกันไปหมดแล้วแหละไม่มีใครให้คุยด้วยแล้วตอนนี้ <laughs> เดินอยู่คนเดียวเราจะไปให้ถึงเส้นชัยกันเลยทีเดียวครับเราจะไปให้ถึงจุดหมาย ปลายทาง
Halo guys.
ฮัลโหลเขาฮัลโหลไปครับก็คือเป็นในส่วนของชาวบ้านนะครับชาวบ้านอินโดแถวนี้เนาะ เมื่อกี้เป็นคนอินโดนะครับเป็นคนอินโดนะครับมีความมีน้ำใจมีมิตรไมตรีเดินผ่านไปมาแล้วก็ทักทายกันได้ครับทักทายกันได้สำหรับชาวบ้านอินโดนะครับ <laughs> เขาเดินลงไปทำไมวะบรรยากาศทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็น map ที่แบบว่ามันน่าจะอยู่ใน category ของ จุดพักใจป่ะ map พูดคุยซะมากกว่า ใช่ไหม แต่เป็น map พูดคุยที่จะให้เราแบบว่า มีจุดมุ่งหมายกับมันอะ ว่าเรากำลังเดินไปไหน แล้วก็เจอคนตามทางแล้วก็ทักทายกันอะใช่ไหม ดูอบอุ่นดีนะครับดูเป็น map ที่ ใช้ได้เลยนะครับอย่างเมื่อกี้ครับที่แบบว่ามึงมาใกล้ๆกูสิไปเดินกันไปเรื่อยๆครับไปดูซิว่าข้างบนนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่เนาะ <laughs> อันนี้ต้นอะไรครับโทษทีอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ที่นี่อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้อย่างที่คุณเห็นนะครับคือว่ามันมีต้นไม้พันธุ์แปลกด้วยเนาะใช่มีต้นไม้พันธุ์แปลกๆที่ไม่ได้อยู่ในไทยแต่อยู่เฉพาะในอินโดเนาะแล้วก็ปลารวมไปถึงปลาด้วยเดี๋ยวเราไปหากันดูซิว่า ข้างบนเนี่ยจะมีพืชพันธุ์หรือว่าสัตว์ ที่ไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า น่าสนใจเนาะน่าสนใจเนาะอุ้ยข้างบนนี้สวยมากเลยคุณดูสิ อุ้ยเขาเขียนอะไรผมอ่านไม่ออก top top หมายความว่าอะไร top What is mean a top? What is mean top? This is the top, right? ทีนี้มันคือข้างบนใช่ไหมครับ ทีนี้ข้างบนหรือเปล่าครับทำไมมันรู้สึกเหมือนมันไม่มีทางเดินไปต่อแล้วโอเคผมเข้าใจแหละถ้ามันจะมีอยู่แค่นี้ก็เอ้ยมันมีข้างบนนั่นอีกนั่นไงต้นสีพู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 พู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 อ่ะเราเดินไปตรงนู้นกันดีกว่าไหมแถวนี้เหมือนสวนหลังบ้านผมเลย <laughs> ไม่ก็สวยสวยดี ไปดู มันดูรกๆไงไม่รู้เฮ้ยผมว่าที่เนี่ย ที่นี่คือข้างบนแล้วอะ มันจบแล้วเหรอ จบแล้วจริงดิ เอาจริงดิเฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งผมเดินมาตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับมาเดินมาตรงนี้กันสักนิดหนึ่งผมจะพาคุณไปดูจุดสูงสุดที่อยู่ตรงนั้นผมจะหาทางขึ้นไปให้ได้ครับในมุมนั้นนะข้างบนนะข้างหลังผมคุณเห็นปะนั่นแหละ ผมจะพาคุณขึ้นไปให้ได้ครับตามผมมา ตามผมมาครับทุกท่านตามผมมาผมว่าทางขึ้นเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับถ้าเราเดินเขาแล้วมันไม่มีเส้นทางเนี่ย เราสามารถหาเส้นทางของเราได้นะครับ ใช่ใช่ เราเอ้ยแม่งเข้าได้จริงว่ะผมพาคุณมาทางนี้เลยครับมุมนี้เลยนี่ดีทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเครบกวนนะครับใครที่ไม่แข็งแรงรบกวนด้วยไม่ควรมาปีนเขาที่นี่นะครับ ไม่ควรออกนอกเส้นทางจริงๆไม่ควรออกนอกเส้นทาง เฮ้ยมันเดินยากจังเว้ย โอ้ยแม่งเอ้ย <laughs> เฮ้ยมันเดินทางนี่ คุณดูนี่สิ ที่ใครไม่ค่อยมีใครมาแน่ๆเลยเขาเลยเดินลงกลับไปข้างล่างกันอะถึงแล้วครับ เฮ้ย นั่งได้ป่ะเฮ้ยนั่งได้ด้วย อุ้ย สวยงามอ่ะ ดู เอา UI ออกไงวะจะถ่ายรูป <laughs> เดินมาตั้งนานคุณผมขอโทษ ผมลืมReduce Motion ผมปิดไว้ อะผมขอโทษ Depth of Field ออกแป๊บนึง คุณไม่ได้เห็นหญ้าปลิวสวัยหญ้าพลิ้วๆเลยอะตอนเดินอะขอโทษนะขอโทษจริงๆนะขอโทษขอโทษ <laughs> ตรงนี้ผมแนะนำเลยครับที่ Secret เลยที่ Secret เลยคราวนี้แล้วครับคุณ ก็ map มันมีอยู่แค่นี้ จะให้พูดอะไรเยอะแยะ ให้คะแนนสักนิดนึง ผมจะให้คะแนนในส่วนของ map voice chat นะครับ ต้องแยก category กันนะครับ พวก map voice chat หรือแบบพวกที่จะเล่นอะไร มันต้องให้คะแนนคนละแบบกันเนาะ ลองมาเล่นดูครับ ผมให้ 8 ลองมาเล่นดูครับ 8 เต็ม 10 สิ่งที่คุณอาจจะเจอ มันไม่ใช่แค่การเดินแล้วก็เจอกับแบบธรรมชาติที่ทางผู้พัฒนาเขาสร้างไว้นะครับ แต่สิ่งที่คุณจะเจอ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ คุณอาจจะได้พบปะผู้คนที่อยู่ตามภูเขาตามทางเดินเนี่ยครับ คุณสามารถที่จะทักพวกเขาคุยกันได้อะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ ใช่แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์ให้ด้วยก็จะดีนะ ผมลืมอะไรปะวะ Submit คืออะไร เอ๊ะ เดี๋ยวยังไม่จบแป๊บนึงคุณ <laughs> สไลด์ลงแป๊บนึง
Oh my god, bro, ada marmut, bro. Ini bukan marmut lagi sih.
เขาวนอะไรอะ
Lu dia.
อ๋อ เราต้องมากดที่ป้าย top ตรงนี้ครับ เขาถึงจะ submit ว่าเราเคยขึ้นมาถึงบนนี้แล้ว
Ya, dia
แค่นั้นแหละ ต่อไปเราจะเอาระบันดาเอานะ นั่นแหละ <laughs> กดออกเลย <laughs> ใส่ภาษามั่วก็กดออกเลย คนอินโดครับไม่รู้พูดอะไร